เอา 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 action ได้ใจมาก เอาดูใกล้ๆทำอะไรเรื่องจริงผ่านจอ เด็กกับเด็กกินนิ้ว ที่อื่นเขามีพระกินนิ้วนี่เด็กกินนิ้ว แทะใหญ่ครับแทะใหญ่ โอ้ยโอ้ปล่อยเมือกด้วยไอ้ยา โอ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ยอร่อย เป็นนิ้วชี้ดีฝ่าสุดยอดแล้วนิ้วหวานกรอบ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว พอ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 อิ่ม เอาแล้ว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 
กิน
อ่ะอีกสักหน่อย มืองั้นนิ้วไม่อร่อยซัดทั้งมือ เอาเข้าไปเอา เอาเอา ไหนลองนิ้วอื่นบ้างนี้อร่อยมั้ง สุดยอดโอ้อะ โอ้อะ จัดจัดจัดโอ้โห อ่ะนี่ดูมือครับเยิ้ม เยิ้ม เยิ้ม อีกสักหน่อย โอ้ยโอ้ยจะกินครับจะกิน เปล่า ไม่อึกแล้วอย่างนี้อ้วกแน่ <laughs> อ่ะสักหน่อยสักหน่อย เทโอ้ผ่านปากซัดอีกแล้วอีกแล้ว อร่อยมากอ๋ออร่อยมาก
โอเค
<laughs> ไหนโอเค โอ้อร่อยก็ไอ้ยะสองมือเลย โอ้อร่อยสุดๆ มองมัน ดูดนิ้ว มองมัน
อร่อยสุดนิ้วชี้นะ
ว้าวมองมันมาก เราพอแค่นี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเด็กเวียง เดี๋ยวเด็กเวียง พอดีฟ้า ไม่เอาแล้ว